ข่าวดีอีกเรื่องนึงนะคะสำหรับผู้ใช้สิทธิ์บัตรทองค่ะ บัตรทองนะคะทำฟันฟรีแค่มีบัตรประชาชนใบเดียวค่ะ สามารถใช้บริการด้านทันตกรรมนะคะได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย เพียงนำบัตรประชาชนไปรับบริการที่คลินิกทันตกรรมชุมชนอบอุ่น ในจังหวัดนำร่องนะคะ โครงการ สามสิบ บาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียวมีบริการที่ใช้ได้นะคะ ดังนี้ค่ะ ถอนฟัน อุดฟัน อุดคอฟัน ขูดหินปูนนะคะ รักษารากฟันน้ำนม รากฟันแท้ ใส่เพดานเทียมในเด็กปากแหว่งเพดานโหว่ ผ่าฟันคุดนะคะ ตามข้อบ่งชี้ของทันตแพทย์ รักษาโรคปริทันต์อักเสบ แล้วก็รวมถึงการรักษาอื่นๆที่จำเป็นต่อผู้ป่วยนะคะ นอกจากนี้ยังมีสิทธิทันตกรรมนะคะ สำหรับคนไทยทุกคนในทุกสิทธิการรักษาได้แก่ ตรวจสุขภาพช่องปากและทำความสะอาดสำหรับหญิงตั้งครรภ์ การทาหรือเคลือบฟลูออไรด์ตามดุลพินิจของแพทย์ เคลือบหลุมร่องฟันในฟันกรามตามดุลพินิจของแพทย์นะคะ แล้วก็การคัดกรองรอยโรคเสี่ยงมะเร็งในผู้ที่มีอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปค่ะ อันนี้ก็เป็นข่าวดีนะคะสำหรับสิทธิ์บัตรทองการทำฟันฟรีแค่มีบัตรประชาชนใบเดียวก็มีในจังหวัดนำร่องก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีในระยะถัดๆไปเพื่อให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ทั่วประเทศค่ะ
ครับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีทีเดียวนะครับสำหรับสิทธิ์ของเรานะครับ